สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ Function LEN Function LEN LEN คืออะไรอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ไว้ที่ตรงนี้ len นะคะ len คือตัวนี้ len len แบบนี้เลย Function LEN ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรนะคะ Function LEN ตัวนี้เอาไว้สำหรับการนับข้อมูลที่อยู่ในเซลล์นะว่ามันมีทั้งหมดเนี่ยกี่หลักกี่ digit นะคะวิธีการง่ายๆเลยก็คืออันนี้เห็นไหมคะ เราจะมีข้อมูลอยู่แบบนี้นะเราก็จะใส่เท่ากับ len แบบนี้ แล้วก็เลือกที่ข้อความเลย ปิดวงเล็บค่ะ enter ไปเห็นไหมตัวนี้คำว่า Excel นะ เห็นไหมคะ มันมีอยู่ 5 หลัก นี่ ซึ่งการ len นะคะ มันไม่ได้นับแค่ตัวอักษรนะ ตัวเคาะมันก็นับสมมุตินะ ตรงนี้มันเป็น Excel หนึ่งเคาะไป 2 ทีนะคะ enter ไป เห็นไหม มันจะเปลี่ยนเป็น 7 พอนึกออกไหมคะ มันจะนับตัวที่มันเป็นเคาะไปด้วย หนึ่งเคาะไปอีก 2 ครั้ง มันจะเป็น 9 เห็นไหม นี่คือการ len นะคะ คือการนับ มันจะนับว่าข้อมูลนะคะที่อยู่ในเซลล์นั้นๆนะคะ มีกี่ digit ซึ่งมันจะนับรวมไปถึงการเคาะ การ spacebar อะไรพวกนี้นะคะ มันจะนับข้อมูลพวกนั้นด้วยนะ เห็นไหมนี่ มันจะนับทั้งหมดทุกตัวเลยที่มันมีอยู่ในเซลล์นั้นๆนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เรื่องของการใช้งาน Function LEN เท่านี้นะคะ มาเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ